เมื่อทนายดัง ทนายอาริยาตั้งคำถาม ถ้ารู้ว่าไม่ผิด แล้วทำลายหลักฐานถิ่มเฮ็ดหยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ นะครับ เป็นประเด็นเรื่องเล่านะครับ ในค่ำคืนและกับเมื่อวานที่ผ่านมาหลากหลายเพจก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารนะครับ รวมถึงนะครับพี่ทนายอารยาหรือพี่ทนายฟางของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ในการที่ไปดำเนินการเกี่ยวกับคดีฟ้องร้องหมิ่นประมาทนะครับ หรือคดีหาล้านที่ เอฟ ซี ตั้งฉายาให้นั่นแหละครับ ความเคลื่อนไหวนะครับของพี่ทนายอารยาเพิ่นได้มีการโพสต์นะครับ บอกเรื่องเล่านะครับ และก็ยกตัวอย่างนะครับ มาได้อย่างที่เยี่ยมนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่า ถ้าคิดว่าไม่ผิด ลบไลฟ์ทิ้งทำไม เปรียบครับ ถ้าคิดว่ามียาบ้าแล้วไม่ผิด จะโยนทิ้งทำไม รู้กันนี่ใช่ไหม นี่คือการเปรียบเทียบครับ ถ้าคิดว่าไลฟ์นั้นไม่ผิด ไม่ได้กล่าวหา ไม่ได้พาดพิงให้ใครเสียหาย แล้วลบไลฟ์ทำไม ผู้คนเขาเห็นทั่วโลกครับ หลายคนเขาได้มีการแคปดูดไว้ หลายคนก็นำเสนอเรื่องราวมาเป็นคอนเทนต์ หลายช่องหลายเพจครับ ต่างดูดกันไว้ต่างเก็บคลิปนั้นกันไว้แทบทุกเพจ แทบทุกช่องครับ เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสาร แล้วปรากฏว่านะครับ พอมีเรื่องมีเล่าพอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะฟ้องใครสักคนครับ ปรากฏว่าไล่นั้นหาย มันก็เกิดเป็นคำถามเหมือนผีทนายอารยาเป็นว่าครับ ไม่ผิด ลบไลฟ์ทำไม คนเท่ามั่นใจในตัวเอง ถ้าว่าพูดแล้วไม่ได้พูดให้ใครเสียหายนะครับ ว่าได้กล่าวหลายไผบ่พาดพิงไผไม่หมิ่นประมาทใคร จะลบไลฟ์ทิ้งทำไมครับ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการ รอวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี่แหละครับ ตามที่โพสต์ก่อนหน้านั้นของพี่ทนายอารยาเพิ่นจะได้มีการแจ้งข่าวแก่ลูกเพจและก็ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะครับ ว่าศาลจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาวันที่สิบเก้าสิงหาคม อีกเมื่อกี้มื้อที่จะฮอดนะครับ และมันก็กลายเป็นเรื่องเล่าที่มีคนเว้ากันหลายครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่จะมานี่ ลูกๆทั้งสอง จะได้มาอยู่กับพ่อบิ๊ก เอฟ ซี มีการตั้งคำถาม แล้วก็ อยากรู้ว่านี่ เป็นเงื่อนไข หรือเป็นสิ่งหนึ่งหรือเปล่าที่จะเฮ็ดให้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กใจอ่อน แยกกันเป็นประเด็นนะครับ ศาลมีคำสั่ง และจะมีคำพิพากษาวันที่สิบเก้า ไกล่เกลี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ผมคิดด้วยความคิดเห็นของส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ไกล่เกลี่ยกันแล้ว นะครับแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พอยอมและกะไม่ยอมไกล่เกลี่ย มันจึงเป็นที่มาที่ไปของวันที่สิบเก้านั่นก็คือ รอฟัง ศาลขั้นนะครับพิพากษาหรือมีคำสั่ง ลงมา นี่แหละครับหลายคนคิดนะครับว่าประเด็นนี้เอาลูกมาเป็นเกาะหรือเปล่านู่นนั่นบ่เกี่ยวนะครับ มันเลยคำว่าไกล่เกลี่ยไปแล้วนะครับวันที่สิบเก้าคือวันตัดสินนะครับ ฉะนั้นแล้ว ให้มองเป็นมติเนี่ยนะครับเข้าใจความห่วงใยของ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่บ่อยากให้เรื่องราวจบแบบ ที่ เอฟ ซี คิด นะครับฉะนั้นแล้วเขาก็แยกเป็นประเด็นเข้าใจความรู้สึก ของ เอฟ ซี ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่พี่ทนายอาริยาเพิ่นได้ยกตัวอย่างเพิ่นได้ ให้เล็งเห็นนะครับว่า ความผิดถ้าคนบ่ผิด เฮ็ดหยังก็บ่ผิด แต่ถ้าคนมันจะผิด เฮ็ดอีหยังมันก็ผิดครับถ้าคิดว่าไม่ผิดลบไลฟ์ทำไมนี่คือการตั้งคำถามจากพี่ทนายอาริยาผมก็เลยนำขยายความให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง กันแบบนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ